พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เกียรติขจรทั่วไทยทุกทิศา พระปรีชาสามารถมากคณา เป็นบิดาวิทยาศาสตร์แห่งชาติไทย พระราชสมภพสิบแปดตุลาการ ปีสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ดไซ ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ครองพระทัย ปีการได้สองพันสามร้อย เก้าสิบสี่ปี เป็นกษัตริย์ที่มากด้วยพระปัญญา แก้ปัญหาสารพันทุกทุกที่ เพื่อพระสกนิกรอยู่ดีกินดี ด้วยวิธีตามธรรมของราชา พระปรีชาสามารถล้วนเด่นประจักษ์ ทรงตระหนักเพศภัยในข้างหน้า การขยายอำนาจลาอาณา ของฝรั่งมังค่า รอบแดนดิน ด้วยวิสัยทัศนะอันกว้างไกล ทรงแก้ไข ปรับเปลี่ยนทุกสิ่งสิ้น ยกระดับความเจริญให้ยนยิน ด้วยศาสตร์ศิลป์สัพพัง วิทยา ทรงปรับชาติให้ทันยุคสมัยใหม่ ทรงฝักใฝ่สนพระทัยการศึกษา ด้านภาษาวรรณคดีศาสตร์ดารา ศาสนาปรัชญาคณิต คิดคำนวณ พระปรีชาสามารถแผ่ขยาย ต่างชาติถวายพระเกียรติยศหลายหลากล้วน ทั้งเครื่องราชบรรณาการอันมากมวล เครื่องครบถ้วนล้วนอุปกรณ์วิทยาการ ทั้งกล้องโทรทัศน์และหนังสือ อีกเครื่องมือวิทยาการต่างสถาน ถ้าภาคเพียรศึกษา และทรงงาน ด้านวิชาการถ้าฟูเฟื่องเปรื่องปัญญา ทรงทดลองรวบรวมสรุปผล ตลอดจนวัดเส้นรุ้ง แหวงบนฟ้า สร้างหอดูดาวและสร้าง นาฬิกา เพื่อเวลามาตรฐานของชาติไทย แก้ปัญหาโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์ จนสามารถอธิบายเรื่องธรรมชาติได้ เรื่องดาวหางที่โคจรผ่านเมืองไทย ประชาไส หายกลัวขลาดหวาดไม่มี ทรงคำนวณสุริยคราสจะเต็มดวง ก่อนหน้าล่วงถึงเวลาสองปีนี้ ทั้งตำแหน่งแห่งเกิดสถานที่ ทั้งเวลาวินาทีถูกต้องพลัน เหล่านี้คือประจักษ์พระปรีชา สามารถพาชาติให้เจริญนั้น ไทยเป็นไทยเจริญในวันนี้นั้น ล้วนทะสันสร้างพระมหากรุณา ทะจึงเป็นบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ ของชนชาติชาวไทยทั่วแหล่งลา ด้วยพระกรุณาบารมีทเมตตา ชาวประชาแส่ซอง สดุดี สิบแปดสิงหามาบรรจบ ถึงคราครบระลึกคุณในวันนี้ พสกไทยยังเทิดคุณฟุ้ง ทวี พระมหากรุณานี้ สำนึก ระลึกคุณ